กะแถวๆนี้แหละครับที่เขาขุดปลูกนี่ โอ้ บ่เห็น งอกบ่เห็นเกิดจักต้นเนี่ยเลยโอ้ เกิดอยู่เพื่อน อย่าว่าบ่เกิดเด้อ <laughs> นี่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 เห็นบ่ เริ่มที่จะเกิดแล้วครับนี่ ถึงเขาที่เหยียบเนี่ย <laughs> เขาก็พยายามที่จะขึ้นมาได้นะครับสำหรับ ต้นไม้ต้นกาต้นเบียร์นะครับ อ่าเวลาเขายางเขายางต้อง ระมัดระวังเหยียบนะครับมันเคยเหยียบต้นน้อยๆของเขา เพื่อต้นน้อยๆของเขาหักได้นะครับเนาะหักได้โอ้ <coughs> นี่หนู กะงอกอยู่ครับนี่เพื่อน ก็บ่งอกก็ได้นี่ แต่ว่าเขาจะรอดให้เฮาได้เป็นหน่วยไปยังไงเฮาบ่ เนาะเนาะ อ่ะ คงจะมีแน่สักหน่อยอยู่ นั่นเพื่อนนะ อืม คืออย่างงี้ นี่ก็เกิดอะไรเนาะครับ อาจจะเกิดเม็ดละหลุมเม็ดละได้ไปสั่นนะครับโอ้โหตัวนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อน คืออย่างงี้เห็นไหมครับ นี่ ก็เกิดขึ้นมาสิแล้วครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังนั่นเพื่อนนะอาจจะมีการให้ปุ๋ยให้ฝุ่นบ้างนะครับ แต่ว่า สิ บ่มีการหดน้ำเนาะครับเนาะบ่มีการหดน้ำ ก็ปล่อยให้ ปล่อยให้ ฟ้าดินดูแลเขาไป นะครับ เกิดขึ้นมาครับหลายอยู่ครับโอ้เกิดหลายอยู่นี่นะครับ ก็มีของตัวเกิดตัวบอนะครับเนาะ เขาตรง ปักนี่เนาะเพื่อนปัก ปักหลักไว้อันนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้เขาปลูกนั่นปลูกนี่เนาะเนาะ ปลูก ก็จังสิบ่มีงัวมีหยังมาเขาเอางัวหยังมาผูกมาลามนะครับ ทางนี้ บ่มีเลยบัดนี้บ่เห็นเลย <laughs> แต่ดินเขาจะแห้งเร็วมากเลยเห็นนะ ดินแห้งเร็วมากเลยนะครับ นี่เกิดได้อยู่นะครับเกิดได้แต่ว่าสิรอดบ่นะครับเนาะ สิรอดฮอด นี่บ่ เขาก็จะจะอาศัยพวก น้ำหมอกน้ำค้างนะเพื่อนนะน้ำหมอกน้ำค้างในการ ให้ความชื้นของเขาเนาะ ใช่ล่ะมีอยู่ทางไหนอีก <laughs> เออ บ่มีเลย เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งงานข้างบนบ้างนะครับงานข้างบนบ้างว่า เป็นยังไง คือเกิดด้วยความจริงนะเหินนะแต่ว่า จะรอดบ่เท่านั้นเองนะอ่ะ ให้ ฝ่าฝนให้เทวดาดูแลให้นะครับสำหรับ แตงโมเออแตงโม แตงโมแรงเนาะ แตงโมพวกนี้ ปลูกง่ายครับ เป็นก็ง่ายแต่ว่า รอดบ่รอดอีกเรื่องนึงนะครับเนาะนี่ ขุดไปแถวๆนี้นะ แค่นี้โบะโบะออกเลย โบะออกเลยนะคุณนะ หลายหลุมหลายอย่างโบะออกโบะออก <coughs> ได้ที่มีความชื้น ความชื้นหลายๆก็งอกอยู่บางมองก็งอกบางมองก็บ่นะครับเนาะ นี่นี่ก็ออกมาอยู่นะครับ ออกมาให้เฮาได้เบิ่งได้นี่อยู่ แต่ได้กินอยู่ดอกครับ ฮะ จังได๋ก็ ฝาก พระแม่ธรณีล่ะครับทุกคนดูแลให้นะครับเนาะ <laughs> อ่ะนี่ครับ งอกอยู่ มีหลายเหงามีหลาย บอนมีหลายหลุมอยู่ที่งอกหลุมบ่งอกก็มีนะครับก็เรื่องว่าบ่ทันงอกว่าเฮ็ดจังไดนะครับก็แล้ว โอ้โหคือกันนะครับตัวนี้ เม็ดอาจจะบ่สมบูรณ์ นี่ อ๋อคืออย่างนี้เขาก็งอกขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่า อย่าให้ไก่มาเห็นนะครับ ต้นอ่อนๆจังซี่บางเทื่อไก่มาเห็นไก่มาพอนะครับ กะสิมา จิกมาขุด มาจิกกินยอดอ่อนของเขานะครับเนาะเฮ็ดให้ นี่ไปได้นะครับนี่ออกออกอยู่นะครับออกหลายอยู่อ่ะนี่แหละครับสำหรับ แตงโมนะครับเนาะแตงโมแรงนะครับไปกินขอบคุณแล้วครับ